อิ่มอกอิ่มใจที่สุดในโลกเลย ครับ ครับก็วันนี้ มาทำอะไรกันครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องกันนะคะเป็นตัวแทนของพวกเราชาวแฟนคลับนะคะมอบเงินนะคะเพื่อบริจาคเป็นการกุศลให้แก่โรงพยาบาล มงกุฎโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านพันเอกหญิงเยาวนาธนพัฒน์นะคะท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะขึ้นบนเวทีค่ะแล้วก็ท่านพันเอกพีรพลปกป้องนะคะท่านผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิพระมงกุฎเกล้านะคะขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ นะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัวแทนแฟนคลับของพวกเรานะคะศิลปิน GUN NAPAT นะคะเป็นตัวแทนร่วมกับน้องกันมอบเงินบริจาคจำนวน 100,000 บาทค่ะให้แก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ ก็ เงินตรงนี้นะคะก็คือได้จากศิลปินและแฟนคลับร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ มอบให้โรงพยาบาลเพื่อทำการกุศลนะคะ แล้วก็มีความยินดีมากนะคะที่วันนี้อนุญาตให้เราได้ใช้สถานที่ด้วยนะคะ ทางโรงพยาบาลก็จะมอบของที่ระลึกให้กับน้องกันนะคะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 6 นะคะ ซึ่งเป็นผู้บริจาคสถานที่แห่งนี้นะคะให้เป็นสถานพยาบาลนะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะ นะคะเดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ ก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพ่อ
พ่อแม่ยังไม่มาครับคุยไปก่อนแป๊บหนึ่ง ครับก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนะครับผม ทุกท่านนะครับทั้งพี่ๆนะครับพยาบาล ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎด้วยแล้วก็ ทุกคนนะครับผมวันนี้รวมถึงแฟนๆทุกคนด้วยผมพูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ อะไร ก็วันนี้อาจจะบางทีอาจจะแบบ เป็นกันเองไปบ้างเล็กน้อยก็อย่าถือสานะครับผม
นะคะเป็นธรรมดานะคะต้องขออนุญาตด้วยว่าน้องกันไปไหนก็มีแต่ผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
วันนี้เนี่ยเมื่อเช้าค่ะเห็น ในภาพนะคะมีน้องกันให้ของขวัญคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่มีแฟนคลับอยากทราบค่ะเห็นบอกว่ามีให้แล้วบังคับให้ใส่เลยด้วย
บังคับให้ใส่ครับเพราะว่าคุณแม่ไม่ชอบ
พอจะบอกได้ไหม
ก็ซื้อแหวนเพชรให้คุณแม่
ซื้อเป็นแหวนเพชรนะคะ
ก็ตอนนี้ บอกคุณแม่ว่าระวังนะไปสุพรรณเนี่ยเพราะออกข่าวไปทั่วแล้ว ระวังระวังนิ้วขาดอะไรเงี้ยก็เลยให้แม่ดูแลตัวเองเยอะๆเป็นห่วงหนักกว่าเดิมอีกตอนนี้
ไม่ทราบว่าคุณแม่อยากได้บริการส่วนตัวไหมคะตอนนี้มีคนสมัครเพียบเลย
ก็ดีนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนก็มีภาระอยู่แล้ว ครับ
วันนี้เนี่ยนะคะน้องการมีแฟนคลับของน้องการเนี่ยนะคะมากันจากทั่วประเทศเลยนะคะบางท่านมาจากภาคใต้บางท่านมาจากทางภาคเหนือนะคะมีจากพิจิตรจากนครสวรรค์แล้วก็วันนี้มีครบเลยปกติจะเห็นแต่ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้มีท่านสุภาพบุรุษมาด้วยนะคะสุภาพบุรุษก็รักน้องการแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วย
โอ้ ไหนเขาดูสุภาพบุรุษขอมือสุภาพบุรุษหน่อยครับ เอาสุภาพบุรุษนะฮะ
โชว์ตัวหน่อยค่ะโชว์ตัวหน่อยยกมือนะคะ เยอะนะคะเยอะนะคะอ๋อ
โอ้โห
เอ๊ะน้องการเป็นสุภาพบุรุษตรงไหนเอ่ย
สุภาพบุรุษ ตรงไหนครับนั่นน่ะ
เอ๊ะน้องการคะวันนี้เนี่ยในช่วงที่น้องการจะมามอบความสุขให้กับพวกเราเนี่ยน้องการพาเพื่อนมาด้วยกี่ท่านคะกี่คน
ครับ พามา สามท่านครับสามท่าน
นับนานมากนะคะ
สามท่านครับ
นับนานมาก3 คน
ก็เมื่อคืนนี้หลังจากถ่ายละครคู่กรรมเสร็จแล้วก็6 โมงเช้าได้นอนครับผมเพื่อสิ่งนี้เลยฮะ เพื่อความสุขของทุกคนในวันนี้เลยนะครับผม แต่ว่าอย่าฝากความหวังเยอะเพราะว่าพวกเราตื่นเต้นมากแหละเมื่อกี้นี้ผมแอบดูตรงกระจกเนี่ยเพิ่งเห็นว่า วันนี้แฟนๆมาเยอะมากเลยแล้วก็ตื่นเต้นใจแบบ ไม่เคยตื่นเต้นอย่างนี้มานานแล้วไม่จริงๆไม่เคยตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้วครับนะฮะ คิดถึงแหละคิดถึง นะครับไหนใครไปดูมิสไซงอนมาแล้วครับ ดูมิสไซงอนหรือยังครับ มิสไซงอนที่ผมเล่นเป็นทหาร GI ดูแล้วเป็นยังไงครับ ขอบคุณครับ ดูแล้วจริงนะฮะโอเค
นะคะ
ผมแซวเล่นก็ยังไงก็อย่าลืมบอกปากต่อปากด้วยนะครับ ตอนนี้บัตรขายเพิ่มรอบแล้ว
ปกติแล้วปกติน้องการเรียนเศรษฐศาสตร์หรือเรียนการขายมานะคะ
เรียนเศรษฐศาสตร์ครับ ครับ
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
อย่าใช้คำว่าเรียนดีกว่าครับผม ไปสอบอย่างเดียว
ก็ด้านหลังที่ไม่เห็นนะคะก็ท่านพันเอกพีรพลท่านยกนิ้วอย่างนี้ค่ะหลังจากน้องการถามว่าดูมิสไซงอนแล้วเป็นยังไงบ้างท่านยกนิ้วอย่างนี้
ครับ ครับ
ก็ท่านไหนยังไม่ได้ไปดูนะคะเดี๋ยวก็ฝากด้วยนะคะน้องการคะได้ข่าวว่าเสื้อที่พวกเราใส่ในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นผลงานออกแบบของน้องการเอง
คือผมมองว่าใครเอาแบบห่วยแตกมากเลย ลายมือดูไม่ได้ครับก็แบบเอ้ยเราเองนี่หว่า ครับก็ไม่คิดว่าจะเอามาทำเต็มๆแบบนี้นะครับก็ไม่ปรึกษากันก่อนเลยคนที่เอาไปทำ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าหัวใจแล้วกันใช้หัวใจ
แล้วตรงนอกจากหัวใจเนี่ยมีคำตัว O กับตัว U ตรงนี้มีความหมายว่ายังไงคะน้องกัน
ไอ้นี่มันคือตัว Y ไงฮะเนี่ยนี่คือตัว Y Love Y O U
กระจ่างกระจ่าง
ครับเข้าใจยัง เข้าใจนะ ครับมันเป็น common sense เล็กน้อยนะครับอันนี้ต้อง ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้าใจครับ อ่ะพ่อแม่มาหรือยังครับ ยังไม่มา
น้องกันคะตอนนี้มิสไซง่อนรอบเฟส2นี่เล่นรอบสุดท้ายของเฟส2วันที่เท่าไหร่คะ
18 พฤศจิกายนนี้ครับ
18 พฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้ใช่ไหมคะเฟส2รอบแรก
ใช่ครับ
พฤหัสขอโทษ
พฤหัสครับ
พฤหัสที่ 25 ตุลานะคะแล้วก็ไปจบวันที่
ใช่ครับ
18 พฤศจิกายนนะคะใครที่ยังไม่ได้จองบัตรนะคะก็รีบไปจองแล้วตอนนี้ผลงานมีละครเวที
ใช่ครับ มีละครเวที
มีละครโทรทัศน์
โท
ค่ะแล้วตอนนี้ผลงานอย่างอื่น
รทัศน์ แล้วก็ละครซิทคอมด้วยนะฮะ
มีซิทคอม
ลูกพี่ลูกน้องนะครับ แล้วก็ ผลงานเพลงยังไม่มีครับ
เรื่อง
นะ ใกล้แล้วใกล้แล้วเพลงเพราะมาก ครับ sample ไม่ได้ เดี๋ยว ไม่มีอะไรครับผม sample ไม่ได้ เรื่องเรียนเหรอครับ อย่าไปพูดถึงมันเลยครับเรื่องเรียน คือผมก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีสุดแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าคะแนนมันจะไม่ดั่งใจเราแต่ว่า มันก็อยากจะทำหน้าที่ให้ดีสุดเพราะว่าอยากเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ อยากเรียนให้จบแต่ว่าไม่รู้จะจบหรือเปล่า เต็มที่จบนะ สู้ ครับผมขอบคุณ
สิ่งที่วันนี้เนี่ยน้องกันมาใช่ไหมคะเมื่อเช้าก็ทำบุญมาแล้วนะคะตอนบ่ายก็มามอบความสุขให้พวกเราถามว่าปีถัดไปเนี่ยอายุช่วงขวบปีต่อไปน้องกันอยากได้อะไรมากที่สุดคะ
ครับ อยากได้อะไรมากที่สุด ไม่อยากได้อะไรแล้วครับแต่ว่าอยากเก็บเอาไว้ จริงๆคือการรู้สึกว่าเวลาที่การ คือการ ทำงานอะไรเงี้ยเวลาที่การทำงานหรือว่าไป เรียนหนังสือหรือว่าทำอะไรทุกวันเนี่ยคือการคิดว่าแบบทำไม ทุกวันนี้มันหนักเกินไปหรือเปล่าสำหรับตัวกันนะครับการรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินตัวเราไปหรือเปล่าแต่ว่าพอมาเห็น พ่อคุณพ่อคุณแม่เห็นแฟนๆอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่า มันเต็มอะครับมันเต็มแล้วก็คือกันไม่อยากเป็นน้ำเต็มแก้วคือกันแค่อยากเป็นน้ำที่มันไม่เต็มแก้วแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาช่วยกันเติมเต็มให้มันเต็มแก้วแบบนี้ตลอดไปอะไรเงี้ย ครับ
หาไม่ยากนะคะ หาได้ง่ายๆนะคะศิลปินที่เพียบพร้อมและยังมี แหมคนอื่นก็ตื่นเต้นขอเราตื่นเต้นบ้างไม่ได้เหรอ นะคะศิลปินที่มีคำพูดคำคมเป็นข้อคิดดีๆมาฝากพวกเราดีๆ
ผมจำมาจากที่อื่นอีกทีนึงครับ
เอานะเอานะผ่านไป
ครับผ่านไปอ่ะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ขอปิดงานในวันนี้เพียงเท่านี้ ยัง
ในนี้นะคะเอ๊ะน้องกันคะตอนนี้ ผลงานเพลงใหม่ยังไม่มีใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่มาในห้องเนี่ยมีนั่งรออยู่เนี่ย
ครับยังครับ
เอ๊ะทำไมพูดถึงเพื่อนต้องกรี๊ด มีบางคนก็หน้าเดิมนะคะมีบางคนก็เป็นหน้าใหม่ใช่ไหมคะยังไม่เคยมาใช่ไหมคะ
ครับ หน้าใหม่ครับ ใช่ครับ
มีเพื่อนวันนี้มีชื่ออะไรบ้างคะในห้อง ซุ่มซ้อมกันอยู่อย่างหนัก
มีกบคนหนึ่งกบ แล้วก็ มีพี่ปูนะครับแล้วก็ นัดเดี๋ยวมานัดเดี๋ยวมา อีกคนหนึ่งชื่ออะไรวะ ฮะ บอสนั่นไม่ใช่บอสนั่นเพื่อนสนิท เพื่อนที่ไม่ได้เล่นดนตรีครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งเดี๋ยวถามเพื่อนบนเวทีแล้วกันจำชื่อไม่ได้ เป็นเพื่อนกบอีกทีหนึ่งครับเพิ่งเจอกันเมื่อคืนนี้ ครับ ก็ตอนนี้พี่โน่ยังป่วยอยู่นะครับผม ยังไงช่วยกันส่งแรงใจให้เขาหายเร็วๆเพราะว่า ทำ ระส่ำระสายทุกฝ่ายนะครับ กองถ่ายก็ถ่ายไม่ได้นะฮะเพราะว่าด้วยความที่ติดเกมครับผมเล่นเกมไปดึกดื่นๆทุกวัน นะฮะเป็นผื่นขึ้นเลยฮะ สมน้ำหน้า ไม่ดูแลตัวเองนะครับ
ตอนนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่มาแล้วนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะขึ้นมาบนเวทีวันนี้เนี่ยนะคะมี มาเป็นกำลังใจให้กับน้องกันด้วยนะคะมีผู้ใหญ่มาด้วยแล้วก็วันนี้เรามีแฟนคลับจากบ้านคริสกับบ้านโน่มาเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะ
มาแล้ว ครับผม
เรียนเชิญคุณพ่อกับคุณแม่เลยค่ะ
คุณแม่เดินสง่าสง่านะครับคุณแม่
คุณแม่พยายามโชว์นิ้วไว้นะคะเพราะว่า
โอ้โห ไม่เสยผมไม่เสยผม
แม่ไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่แม่ไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่ แต่แม่เสยผมตลอดนะคะ